ค่ะ ในช่องแม่วันพารวยค่ะ กล้วยด่างบ่นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ ต้นกล้วยเด้อนี่ วันได้หนอนมา แม่นบ่พี่น้อง นี่ แม่นกล้วยด่างบ่ พิจารณาซอยวันดูนี่ แม่วันสิพารวยมื้อนี้ล่ะ ด่างพอไหมคะ ด่างพอไหมนี่ ขอบใบสีม่วง ด่าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เด้อจ้า แม่นกล้วยด่างบ่ อยู่สวนวันนี่วันขายบ่แพงดอก <laughs> ด่างไหมเพื่อนๆ ด่างไหม ดูให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยค่ะ